เที่ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะก็ ตัดสองหน่อนี่นะพี่น้องเนาะ กำลังงามพี่น้องกำลังขึ้นนะครับเนาะ หน่ออบอวบนะครับเนาะหน่อไม้ไฟครับผม โอ้ยครับพี่น้องสองหน่อนี่ไหม <laughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้ได้แพ้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับวิถีชาวบ้านอีสานพะม่วนผมบ่าวบอมครับ หลังจากบ่ได้มาหาอยากให้กินหลายมื้อนะครับเนาะก็ติดธุระเฮ็ด หัวบ้านอยู่นะก็หัวก็แล้วนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหน่อไม้ไฟคือเก่านะครับเนาะหมายเก่าครับ ผู้บ่าเฮานะครับเนาะสิพามาเลาะเบิ่งครับก็หลังจากลงคลิปที่แล้วก็กระแสตอบรับก็ดีนะครับเนาะก็มีผู้ เพิ่นว่าเป็นหยังหาแล้วก็คือบ่เฮ็ดกินให้เบิ่งนำแน่นะครับเนาะเอาคลิปนี้ผมก็สิพาหาพร้อมนะครับเนาะแล้วก็สิพาพี่พาน้องเฮ็ดกินพร้อมกันแล้วกันนะครับเนาะ เอามันสิมีบ่ก็ติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับบัดนี้เนาะ เอานะครับเนาะ นี่เฮาก็ได้เดินทางมา ฮอดไม้แล้วนะครับเนาะ บน เอางวดที่แล้วนะครับเนาะก็เป็น ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นตีนผู้บ้านะครับเนาะเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะครับเนาะ แล้วเฮ็ดออกก็สิได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันแม่นตรงนี้แหล้วนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งหมายเก่านะครับเนาะ มื้อนี้พี่น้อง มาผู้เดียวคือเก่าแหละครับน้องพี่น้อง <laughs> นี่ครับเนาะ ก็พอมีอยู่นะครับกับโพนนั่นที่เฮาได้มื้อนั้นก็หลายๆนะครับเนาะ ครับผม นี่ FC เพิ่นว่าเป็นหยัง <laughs> หาแล้วนะครับเนาะเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้กินให้เบิ่งนำแนวซั่นนะครับเนาะอันนี้ก็ นี่ครับเนาะ เป็นหนอแหนงมันพี่น้องครับ เป็นหยังคือหนอน้อยแท้มันว่าครับก็ หนอใหญ่ๆก็มีนะครับเนาะกันสิกินแต่ มันก็แซ่บคนละอย่างกันเนาะครับเนาะ เป็นหน่อไม้ไฟกับนั่นนี่ถึงจะหนอน้อยแต่ก็หอมครับแซ่บครับผม นี่ครับผม เป็นแหนงๆมันนะครับเนาะ ปอกแกงบัดนี่แหละนะครับเนาะ นะครับติดตามรับชมไปนำกันครับพอมีอยู่ครับเนาะ อุดมสมบูรณ์ดีนะพี่น้องครับผม เอา หนอแหนงๆมันนะครับ ใส่ได้ นี่ก็กำลังโผล่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังโผล่ ช่วงนี้ก็ ฟ้ากำลังห้องอยู่นะครับเนาะพี่น้องโอ้ยนอนนี่ ดินมันนะครับ ผู้เดียวเขาเก่าเนาะพี่น้องกันกล้องสั้นก็ขออภัยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ หน่อไม้ไฟคือเก่าเลยพี่น้อง ครับผม ก็คือว่านี่นะครับเนาะกอเก่ามันนะครับไฟไหม้ไปเบิดแล้วนะครับอันนี้มันจะได้ปรุงขึ้นมาใหม่ ก็เป็นหน่อไม้ไร่บ้านเฮาเนี่ยนะครับเนาะ หน่อไม้ไร่แหละครับ นะครับมาลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่คิดว่าจังได้กับพ่อแกงอยู่หรอกนะพี่น้องเนาะนี่นะครับหน่อนึง ครับผม หน่อขาวเลยพี่น้อง โอ้ขาดไตตะปลายนั่นพี่น้อง <laughs> เอาเป็นนะครับหลายอยู่ หาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้ก็พูดเก่าเฮาครับนะ กำลังออกพี่น้องเอาไปบ้างประมาณ 3-4 มื้อแล้วนะครับเนาะ มันกำลังขึ้นมาใหม่อยู่ กำลัง งามนะพี่น้องเนาะ อยู่ใต้ดินก็มีพี่น้องเลย อยากกินน้อยใหญ่ก็มีนะครับเนาะแต่มันก็รสชาติก็ แตกต่างกันนะครับเนาะ นี่ได้แล้วครับ ครับ ปลากระห้องพี่น้องเลย นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ ผสมผสานกันพี่น้อง สะสมไปเรื่อยๆนะครับนะ บ่แม่นว่า เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วยามนะครับเนาะมันก็เป็น อาหารของคนอีสานอยู่แล้วนะครับเนาะ เฮ็ด ก็สิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งตามฤดูกาลนะครับเนาะเห็ดออกก็สิพาไปหาเห็ดนะครับ อึ่งออกก็สิพาไปไต่อึ่งนะครับนะ นะครับนะ นี่ก็แหนงมันนะครับเนาะกำลังออกพี่น้อง แหนง เอาเบิดพี่น้อง ออกเอาเบิดนี่นะครับง่ามแกง นี่นะครับเนาะข้างล่าง ปึ๊บ เงาก็หักเอาเลยพี่น้องครับผม หน่อเงา แม่นนอนนะครับนะ โอเค โอเคครับ พอได้ พอได้ สามสี่หน่อครับ อันนี้ก็แม่นนะครับเนาะ กลางไฮ่พี่น้อง เพิ่นไถไปแล้ว มันเป็นป่าไผ่เก่านะครับเนาะ ช่วงนี้ก็มันไถไปปลูกอ้อยนะครับ ฝนก็จักตกจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย ตกดินฮอดก็บ่ลายย้อนนะครับเนาะ บ่พอสิอิหยังก็สิได้น้ำได้หยังย้อนนะครับ โอ้ย นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง ครับ อันนี้ก็หน่อหนึ่งครับ ลี้อยู่ก้อนขี้ไถพี่น้อง โอ้ อยู่เทิงๆ พี่ก็มีนะครับเนาะ นี่อีกหนึ่งหน่อครับ สองหน่อพี่น้อง นี่ก็จกดึงรถเนาะพี่น้องเนาะ ยาวแล้ว หน่อสีตื้นๆ นะ อันนี้เลิกๆ นะ ก็ไปใส่มีดแทงเอานะครับ สามหน่อ โอ้ยครับพี่น้อง สองหน่อนี่ไหม <laughs> เอาแล้วก็มันหลอดมือไปเองเลยนะครับ มือนั่นก็ได้ ใส่มีดกันพี่น้องเนาะ น่าเสียดายมันกับมันหักก็ได้ เอานั่นนะครับนะ ครับผม โอ้ย นี่ก็แม่นนะพี่น้องเนาะ โอ้ เสียงก็เปลี่ยนแล้วนะครับเนาะ ซุ่มๆ พี่น้อง เอา สีเงาแน่แล้วนะครับเนาะ อยู่ทางในพี่อีกพี่น้อง มายามใดก็บ่ได้เหลียวเบิ่งนะครับเนาะ มันซุ่มเงาแล้วนะครับ สองหน่อพี่น้อง มา ก็แม่นนะครับเนาะ สั่นๆ เด้อพี่น้อง กล้องกันเลย ขออภัยหลายๆ มือใหม่พร้อมเลยพี่น้องนะครับเนาะ ได้พี่ได้น้องนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ก็จะได้พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ มีคนอยู่บ่ล่ะพี่น้อง มันมาเหลียวเบิ่งมันบักนี่มันเป็นบ้าบ่ ยืนย่างเว้าอยู่ผู้เดียวบัดสิว่าเด้นะครับเนาะ ครับ ปล่อยวันหนึ่งพี่น้อง คือจังคนที่มีผู้มาเอาก่อนแล้วนะครับเนาะ ก็ว่าเป็นหยังเฮาก็ มันก็แต่งหาอยากหากินอยู่แล้วนะครับ บ่ว่ากัน นอดินพี่น้องโอ้ได้เบิดบ่เนาะ เอานะโอ้ขาวๆเลยพี่น้อง ครับผม แหนงมันนะครับเนาะ เอาเบิดแหนงเอาครับ ปอกเติมกัน ได้กินคือเราพี่น้อง โอ้ยขนาดผมมีแดดก็ยังห่อนยังเอาพี่น้องเอ้ย ฝนกับบ่ตกจักเทีย โอ้นี่ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับนะ กำลังเกิด อ้าวหักแล้วพี่น้อง นะ เงาแน่ก็หักเอารถแล้วครับเนาะ ใหญ่เงาพี่น้องเนาะ ดิน บอกเติมกันได้เบิดพี่น้อง ครับข้างในก็มีนะครับเนาะผลครับ นะครับเนาะ นี่ก็นอหนึ่งนะครับนะ อันนี้กำลังขึ้นพี่น้องครับผม นี่ก็กำลังขึ้นนะครับเนาะเอาไว้รอบหน้าก็ ประมาณ 2-3 มื้อนะครับเนาะก็ มาเก็บได้นะครับ ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องกันฝนตกใส่นี่แห้งสีไล่นะครับนี่ก็แม่นนะครับเนาะ อ๋อพี่น้อง นี่ก็แม่นนะครับเนาะ สองนอ นอนแล้วพี่น้องในเมฆเลยเด้อบัดนี้ <laughs> มันๆทำกันพี่น้อง อ๋อ สี่นอครับ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ2-3 มื้อครับมาเบิ่งใหม่นะครับ หนึ่งนอครับ สองนอ ก็จะไม่ได้ตั้งท้ายเบื้องหลายนะครับเนาะ เมื่อกี้มันก็บ อำนวยบันไดครับ ครับนอดินครับ นี่อีกนอหนึ่ง สองนอเลยพี่น้องฟังดินข้างในเลย จิ้มอ๋อ ผม ในสามนอเลยพี่น้องเอ้ยพี่ครับ แง่กันอยู่พี่น้อง ได้ขึ้นมาแล้วนอหนึ่งนึงนะ เดี๋ยวผมแม่นว่าหอยแบบนี้มันเฮ็ดอันนี้มันคนเบิ่งหลายเฮ็ดอันเก่าบ่แม่นนะครับเนาะมื้อนี้เวลามันหน่อยนะครับคลิปอื่นผมก็เฮ็ดอยู่นะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็เสร็จธุระทางบ้านแล้วก็เลยมานะครับเนาะมันก็ค่ำแหน่จักหน่อยแล้ว แล้วเวียกนี่ก็เฮ็ดคลิปอื่นหาอยากหากินตามฤดูกาลนะครับเนาะก็เฮ็ดได้อยู่ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้พี่นอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้อง หน่อบ่ใหญ่เลยครับเนาะ มันเดียวหกเจ็ดหน่อเลยครับ โอ้ หน่อไม้ไฟครับ โอ้ พี่อีกพี่น้อง แม่นนะครับเนาะ แม่นพี่น้อง อ้าว พี่น้องเอ้ย แล้วเนาะ อีกหน่อหนึ่งครับ มาตัดสองหน่อนี่นะพี่น้องเนาะ กำลังงามพี่น้อง กำลังขึ้นนะครับเนาะ ครับผม บางคนเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เอาเสียมมาขุดเอาดีๆนะครับเนาะ มันก็สะดวกนะครับเนาะ มันก็หน่อน้อยๆนึง มีคนว่าอยู่ เจ้าคือบ่เอาเสียมมาขุดดีๆว่าซั่น พ่อใหญ่ว่าซั่นว่า อ๋อ ครับ กำลังขึ้นหลายนะครับเนาะ อีก 3-4 มื้อเดี๋ยวฝนตกใส่มื้อแลงนี่บ่ฮู้นะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปไต่อึ่งพร้อม แม่นนะครับเนาะ อ่ะ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับ อีกหน่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ซุ่มเสร็จแล้วเพิ่นนะครับเนาะ หินบัง ก้อนดินบัง บ่มีผู้ใดเห็นครับ ครับผม เอายาวๆเลยพี่น้อง บ้องมันก็หั่นใส่เพิ่มไปนะครับเนาะ ช่วงนี้กำลังพัฒนาการจับกล้องนะครับเนาะ ก็มีเพิ่นว่าอยู่ว่าลายตาว่าซั่นครับ ขออภัยหลายๆพี่น้อง ก็ช่องผมแนวผมนะครับ ก็เฮ็ดได้ซุอย่างนะครับเนาะ หาอยากหากิน เฮ็ดกินกินให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวอย่างเดียวครับพี่น้อง ได้ลำได้ร้องให้พี่น้องฟังอย่างเดียวนั่นแหละพี่น้อง <laughs> อย่างอื่นเฮ็ดได้เบิดอะ เฮ็ดให้เบิ่งเบิดแล้ว เหลือร้องเพลง เหลือลำให้พี่น้องฟังกันละบาดนี้ <laughs> บ่เครียดครับ ช่องผมเบิ่งไป คลายเครียดไปนะครับเนาะ หาอยากหากินอีสานบ้านเฮา อีกสองหน่อหนึ่งอยู่ข้างใต้พุ้นพี่น้องครับ เอาไปเบิ่ง เห็นแวบๆ เห็นแต่หางมันพี่น้อง ตาดีก็ได้นะพี่น้องเนาะ โอ้โห อีหลีพี่น้อง ครับผม หน่อหนึ่ง เอานะ ตาดีได้ ตาดีได้ ตาร้ายเสียพี่น้อง เอ้ย ได้ปะ อีกหน่อหนึ่ง จักตามทางได้นะครับ ผมก็แทงไปมั่วไปนะพี่น้องเอ้ย ถืกบ่ถืก ดึงแล้วสู้ดึงพี่น้องได้ปะ เออ สองหน่อสวยๆ นะครับ อันนี้ก็แหนงมันนะพี่น้อง โอ้ย มันไกลสายตาไปเองเลยนะครับนะ หักเอาเบิด เอาไปแกงตื้มกันพี่น้อง แกะแกงตื้มกัน นี่ก็แม่นนะ โอ้ย มั่วเลยพี่น้อง กล้องบัดเลย เอาข้างล่างนี่ก็แม่นนะครับเนาะ แม่นครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยว หลายหลายหลายพี่น้อง เอาอีกหนึ่งหน่อครับ โอ้ย อึ๊บ ครับผม นี่ก็อีกวันหนึ่งนะครับนะ หลายหน่อพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาง่ายๆ ไม่ ครับนะ วันนี้เนาะ ผม หน่ออวบๆ นะครับเนาะ หน่อไม้ไฟครับผม สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง มี โอ้ย หน่อดินพี่น้อง หน่อนี่แห้งอวบนะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้ย ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ได้พาพี่พาน้องไปไต่อึ่งบ่ฮู้ครับ มื้อแลงนี่ นี่ครับ อีกหนึ่งหน่อครับ มันๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม ตามสัญญาพี่น้อง หาแล้วก็สิไปแกงสู่พี่น้องเบิ่งบาดเนี่ย กินนำกันครับเนาะ อันนี้อีกหนึ่งหน่อนะครับเนาะ ตามสัญญา ตามสัญญา นี่ก็จุ่มเดียวนะครับเนาะ ผลงานเนาะ ผม แหนงใหญ่แล้วนะครับเนาะ หักเอา เอาหักเอา เอาไปฮ้อนนะครับเนาะ ใส่ตื้มกัน ได้คือเก่า อันนี้ก็ได้แน่แล้วนะพี่น้องเนาะครับผม ถุงไผ่เก่าละค่อยหมันนะพี่น้อง นี่ก็เป็นปลาที่กอมันใหม่บ่เบิดนะครับเนาะ เหลืออยู่ กำลังขึ้นนะพี่น้อง โอ้ฟ้าฝนก็เลยพี่น้องเอ้ย เอา ครับได้ยินบ่ครับ ป่าห้องนี่ก็เป็นกอเก่ามันนะครับเนาะที่มันบ่ใหม่ครับผม ป่าข้างในเนี่ย ป่าหน่อไม้ไร่เฮาครับ เดี๋ยวหน้าฝนนี่พี่น้องเอ้ยรถ10 ล้อมาใส่เอานะครับเนาะ หลายคักหลาย นะครับเนาะ นี่ก็เห็นเป็นนอ ไร่ แบบเต็มๆนะครับนั่นนะครับ กลกำลังขึ้นครับ สองนอพี่น้องนะบ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับมารอบที่แล้วก็บ่ได้มาเบิ่ง ครับนึกว่ามันสิบ่ทันบ่ออกนะครับแต่ก็มีคนเอาไปแล้วนะครับ คนมาหาไปแล้ว ขี่เก่าเจ้าของแน่ของเพื่อนแน่นะครับเนาะ กินมันก็บ่เบิดดอกนะครับ หลายพี่น้องหลายครับ โอ้ยพี่น้อง โอ้ได้แพ้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เลิกเลิกเลยพี่น้องมาเลย ตาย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  ถืออย่างน้อบัดนี้เนาะ เอานะครับเนาะหลังจาก ได้หาลงมาแล้วนะครับเนาะเทิงๆพุ่นนะครับเนาะ ฟ้าห้องพี่น้องฝนกำลังสิตกนะครับฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับเนาะย่านฟ้านะครับ <laughs> ฝนฟ้าบ่มีฝนนะครับเป็นระยะนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตพ่อสำนีซะก่อนเนาะคลิปนี้นะครับเนาะก็ได้พอสมควรอยู่ครับ ก็นะครับเนาะ เที่ยวพี่น้องเบิ้งนะครับเนาะก็ตามสัญญานะพี่น้องครับผม ตามสัญญาก็นอหน่อยนอใหญ่แน่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ได้ครับผม บ่เป็นอันเก่าเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้อันใหม่นะครับเนาะแหนงหน่อยก็สิหลายนะครับ คลิปนี้บ่าวบอมก็สิพาหาแล้วนะครับคลิปหน้าบ่าวบอมสิแกงให้พี่สู่พี่สู่น้องเบิ้งสู่พี่สู่น้องกินเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ย่านฟ้านะพี่น้องเนาะขันมากก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮ็ดคลิปใหม่ๆคลิปดีพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ